แย่แป้งกระยังระวัง แล้วนายแก้วต้อง มาพบหน้าพระยามัน เห็นบองก้องยักษ์ อ๋อมันฉักเดือดนี่วะ เราดังทุกเฉือด มังซาแล้วเอาเกลือมาสมัน ซ่องเท้าถือประตูเธอ เพียงสถานยานังนั่น เราปลอดซ่องมานี่กูยังปราณี มันไม่ซ่องของมวยซะด้วยดิ เราโทษที่คิดทรยศมันสักที มึงส่งกระบองมาให้กูซะเดี๋ยวนี้แล้วกูจะไว้ชีวิตมึง ไม่ฉะนั้นแล้วก็ <laughs> มึงก็จะต้องตาย ต้องแหลกคามือกู <laughs> จะเขียนรูปเสือให้วัวกลัวเลย ยังไงสักก็เราจะไปส่งให้ท่านอย่างเด็ดขาด ของนี้นะท่านเอาไปใช้ มันผิดตามวัตถุประสงค์ของสวรรค์อ๋อมันยังไม่ฤทธิ์ไม่เนตร โอ้ยแกล้งดอก ตีบัมเขาจ้ะ ตีบัมเขานี่ ตีแล้ว ฮะ จะตีกันแล้ว ตีกันนะตีกัน เอาสิ ตีเขาไม่ได้หรอกไม่มีทาง ทางที่จะตีเขา เอาเถอะนะ ถ้าอย่างนั้นก็ท่านเข้ามาเอาเออเอาเถอะตีบัมกัน ถ้าอย่างนั้นก็ ดี จะแย่งเอาเดี๋ยวนี้ เอามาสิ นี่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  แม่เออ แม่เออข้าวมาเลยก็ไม่ใช่นะเขาวีบองไว้ไม่กูไอ้มอกว่ามันอ๋อ ไม่รู้จักตายไอ้เหมือนี่ อะไรวะเด็กเขาเลี้ยงกันจะมีเรื่องอะไรวะเรื่องวัวบอลเลยวะอ๋อ วัวบอลโป้มึง บองควาย วิ่งกันมาแล้วเกิดเป็นควายบาเลกันท่านกูเห็นขึ้นควายมาควายข้าไปมักวัวมัน แม่ไม่รู้จักตาย ให้ได้ตายสักทีที่นี่เลยล่ะ แล้ว พอเห็นทาว่าไม่ได้ละไอ้นะ เสื่อมสักอยากมัดริดละกิจบันซี่จึง ทำอ้อนวอนว่า จงปราณี เราเสียที่ท่านแล้วไม่แคล้วไอ้สงสารด้วยช่วยกูทานะ เอาเกียรติ เออข้าพเจ้ากลัวแล้ว อย่าทำข้าพเจ้าเลย สงสารด้วยนะช่วยกูเอาเกียรติขึ้น สับสิ่งอื่นเรานิยมที่จะพร้อมตะไว้ หนึ่ สมบัติบ้านเมืองมีมากมาย สองลูกสาวจะยกให้ด้วยยินดี ข้อสามเราก็ไปเจ้ายอมเป็นทาส ข้อรับรอง สองบาทประสงค์สิ ก็ขอยื่นข้อเสนอ สามข้อต่อท่านนะฮะประการแรกพระนครปัญญลา เป็นที่รักยิ่งหรือเป็นเมืองอู่ข้าวอู่ปลา จะยกให้ ในแก้ว ผู้สามารถ ประการที่สองลูกสาวของพระเจ้านั่นก็คือนางแก้วฟ้าก็จะมอบให้กันในแก้วเช่นกัน เป็นลูกสาวคนเดียวของข้าพเจ้าที่เป็นดาวที่กำลังจะรับแสงอยู่ในพระนครปัญจลา ประการที่สามข้าพเจ้าก็จะยอมเป็นทาสรับใช้ไปตลอดชาติตลอดชีวิตของเดียวทรงบองข้าพเจ้าให้ โอ้ถ้าไปนำทางได้มีหมายว่าทางเสีย หวยไม่แรงเลยแต่ว่าเห็นว่าจังว่ามันดีอยู่ ปะเนี่ยครับผมว่าผมมีลองทำเท้าระกิดแล้วว่าไงฮะพี่หนูนุ้ย เอาลองเสนอแนะมาถ้าเหตุผล เพียงพอผมก็จะทำหรือจะปฏิบัติตามพี่หนูนุ้ยคือแค่แรกแต่น้องเราบ้องนี่วายนี่เท้าๆกับวันเรายังเข้มขัดแชมเปี้ยนมวยวันเราเท้าเท้าวะต้องเจ็บตัวไม่วันใดกับวันนึง หันที่นี่นี่ถ้าเราส่งบ้องนี่ให้ล็อกไปเถอะ หันแค่แล้วเมืองก็ได้ ได้เมืองได้เมียแล้วได้มันเป็นฐานทีนี้มันเป็นฐานเราแค่แล้วว่ามัน ไม่กล้าทำไรเราเราชีต้นตายปลายเป็นชีนกเป็นนกชีไม้เป็นไม้ ให้มันจะไม่ดีวะ ทางได้มาว่าทางเสีย เร็วตาน้องว่างไม่ไก่มา ให้ตาน้อง อ๋อ อันนั้นก็มันให้โลกเศร้ามันนู้นไม่ตีใส่แต่เดี๋ยวต้องตีเราตายโลกเศร้าไม่เป็นไม้นะ อ๋อเลยฮะเดี๋ยวก่อนเพราะพวกเรามันมีด้วยกันหลายคนต้องฟังเหตุผลคนอื่นด้วย อะไรว่าบันพลือ มาเล่ามาเล่า บันพลือนี่เขาบอกว่าเขายื่นข้อเสนอสามข้อประการแรกเขาน่ะถ้าหากว่าเราคืนบองให้กับเขาอ่า ที่นี่เขาบอกว่า ประการแรกเขาจะมอบเมืองให้คือนครปัญจลาเนี่ย ประการที่สองลูกสาวเขาคือนางแก้วฟ้าก็จะมอบให้ด้วย และประการที่สามน่ะ เขาเองนะยอมเป็นทาสเรา แต่ว่าบองอยู่ในมือมัน ก็นั่นเสีย นี่ไอ้เรื่องบองอยู่ในมือมันนี่ ตอนนี้บองอยู่ที่เรามันจะมาแลกบันพลือก็ได้มันหยอกเมก็บันพลือก็ได้ พวกยักษ์พวกมันนี่เชื่ออะไรมันนักหน้าเราพอเว้ยมันหน้ามันจีนชีกเรียนอยู่ แต่พี่หนูนุ้ยบอกว่าทางได้มากกว่าทางเสีย อ๋อ อ๋อนี่เทปรึกษาเทปรึกษานายกคนนี้แม่ เอ๊ะ ฮะฮะ <coughs> อยู่นายก็ตีไตห้องเม็ดต่อเดียว มันตีใส่นี่ หวยไม่เที่ยงเลยดันนี้กูเที่ยง เรานี่พอมันเลยแต่แต่มันไม่ตี ตีบังแต่เดี๋ยวโลกซ้ำไม่เป็นไม้ไอ้เปรต เขาต้องคิดตึงเทตึงพ้นมั้งใช่ไหมซึ่งกูตึงพูดไป พูดไปกูตื้อว่ากูมีเอ็นมีพ้นเหมือนกัน โลกซ้ำเป็นไม้นู่นทำไมตีใส่ หายเปรต ใส่ยืนเฉยอ่ะไอ้อุบาท ไอ้เปรตเถง ไอ้ชีพายตื่นใหม่อย่าหมกเถง มันตีใส่อ่ะโลกซ้ำเป็นไม้ แล้วไหนแก้วหยัดแมงบนได้แล้ว แตกเลือด กูท้ามมันสิวะ ไหนแก้วนั้น ได้กับโลกเศร้าอยากแล้ววะ เออแต่แต่มึงบอกว่าถ้ากลัวโลกเศร้ามันเป็นไม้ มันเอามาเคนซ่องมือให้แล้ววะ นอนกับขี้ขึ้นแล้วอ่ะ เฮ้อ ไอ้โลกเบานุ่น ไอ้ก็เดินมืด ไอ้แบดดัวเต็มไปด้วยขี้เลื่อย เฮ้อไอ้แกรบโรงซี ทั้งสองสิ่งนะมีประโยชน์แกรบโรงซีอันเผาทาน ขี้เลื่อยอันแจน้ำแกงไม่ลายน่ะไป ให้ไปเลยให้ไปให้บองอยากน้ำเตี้ยไตห้องแต่เดียวใจนี่ มันบอกว่ามันเจียให้ดอกไอ้พอบองติดมือมันก็ได้ แล้วมากูถ้าพนัน แม่กูนึกแล้วกูไม่แรงแล้วโอ้ถ้าพนันจะพร้อมประเพณีตีหวยลังฮักกว่าแล้วมันมักทำลายเมื่อภายหลัง เอ้ยยัยเข้าตึงน้ำมีกำลังเสื้อข้างตึงดงคงไรแม่ทับจับได้แล้วไม่ฆ่าไปข้างหน้าซึ่งยัยขึ้นใจให้ ต้องจับไปมั่นขันในใต้ทำภายหลังยากลำบากนานพยานวายจำละเอียดแบบนี้ตีแต่ตรงนี้ดิว่าเอ้ย เทงเอาจริงแล้วเทียนพี่เท่ง เล่นกับคนบ้าเล่นอยาก หยิกเข้าไปหยิกเข้าไป ตามมาในเมืองอยากนะวะกูไปเล่นงานในเมืองอยากสิ สิ่งที่กูไปเล่นในเมืองอยากกูไปเล่นเส้นก๋วยเตี๋ยวมันสิ น่าว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวอยากน่าว่าเต่าเต่าไส้ป้านเครื่องเสียนนะ เจ้าไปเล่นดิโอ้ยแล้วกูว่าแล้ว กูว่าแล้วอย่าอย่าทำกะอย่าทำกะโอ้ย อย่าตายยายมันจะ ผมอย่าผมอย่าผม อะไรอะไรเข้าเกียร์ถอยหลังมา กูตีอยากแล้วนะกูไม่ได้ตีพยักฆ่านะ อืม อะไรอะ ไปเล่ แม่เท้ามึง แม่เท้าใคร แม่เท้ามึงนั่นนะ แม่บอกว่าเออ แกกับแม่อันกี่ว่า แต่แยกกันมาได้ตั้งนานแล้วอืมอืมนั่นนะ แกยังหูแล้ว ส่วนยางเลยไม่ได้สุดหลูลูกตา อืมแกว่าเออล้านกูยังคนหนึ่งนะ เออเฉยนู่นนู่น รู้จักมั้งไหมไอ้ล้านเบาอืมอืมนี่กูนี่โยไม่นานแล้วแหละเพราะนี่ก็ให้ไอ้ถอนถอนก็แล้ว ถ้าว่าผมมันแล้วบอกมาพอสักเดียว มึงไปเดียวใจนึงแรงหรอกใช่แต่มึง ลาวได้นานถึงวันนี้โอ้โหแกลาวเร็ว คนแก่ตายอ่ะ อยู่ตรงไหนฮะนะเห็นกระถอมลังนู้นไปเลยนะ นอนกลางหุ้มหุ้มอยู่ไปนะ แหม มันต้องพิสูจน์แม่เท้า จริงนะแต่ว่าบางท่าบางทียังเลยแม่เท้าเราเพราะกูไม่ใช่กูแค่แรงแต่ว่านะ แม่เท้า อะไรอ่ะ กูได้ยินข่าวว่ามึงอีอีตัดยางร่องครอยังไม่ใช่ แต่ว่าแก่นใจอยู่กับนี่ก็บอกว่าถ้าว่าตัดยางไงเตรียมน้ำส้มไปกัน อันเต่าแกบอกว่าน้ำส้มของลูกกูที่ตากงกับของลูกกูที่นั่นนะกูพบน้ำส้มตั้งอยู่ขวดนึงไก่โจ้บ้าไปสวนตรงใจเอามัดตายรถที่ล้นอยู่กลางทางซะ นั่นละตั้งอยู่ไปแล้วนะกอมกอมระกิดเออไปแล้วติดต่อมา ไปเตะจอบจอบนะอืม เหมย อืม เลยไม่ใช่ขวดน้ำส้มที่หลัดสามันดกอ่ะ อย่าหยิกมันแล้วยังพาพวกข้อหรอก บอกว่ายังพาพวกข้อยังหยิกผักเดียวไม่นับนี่ว่าโลกมัน บอกว่าเราเป็นโลกเสื้อรับฟ้าพระราชทาน ไม่นับว่าโลกที่เดียว นี่ได้รับท่องแล้วเรา เราที่เดียว ไม่นับว่าแม่ว่าโลกที่เดียว เลยบอกว่าน้ำส้มอย่างนี้ไปสาน้ำส้มกินกูจะ เชื่อไม่ได้นะเรื่องเพื่อนเราเผาเรื่องเพื่อน ด้วยความกวนรีบพาตัวอยากวิ่งหนีกลับทานีก้องอยาก เออแล้วนักพัน แล้วเวลานั้นเป็นเกลียวจะสิ่งกัน พวกทหารตุเนเจตนาว่าคนดีมีความสามารถจริงนี่ว่า ว่าคนดีมีความสามารถจริงก็ช่วงจริง เราบ้องอยากกล้านักนะ เสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยเราที่เข้ามาตอนนั้นพยาค่ะ อยากเห็นหน้านุ่มหน่อยบนทวี เมื่อพบหน้าลูกนึกว่าจะก็กราบนะพ่อนะ ผู้ที่ปราบอยากได้ของหายบัดสี
นี่อยู่ที่ไหน
เอออยู่ที่ชานเมือง
ชาติเมืองนะฮะ
พยาค่ะ
บอกด้วยนะบอกว่าเด็ดพ่อที่เด็ดแม่พร้อมด้วย แรงเลยจะออกไป มีขอบอกขอบใจก็คนอย่างนั้นหาได้ไม่ง่ายนักนะเสด็จพ่อ
นั่นหาคนกล้าหาญเมืองเราเดี๋ยวนี้มันอย่างหาน้ำในทะเลทราย
นั่นไม่
จะกราบลามจัดการตามกระแสแล้ว เตรียมตัวสนุกแต่งตัวให้สวย
ผู้กล้าหาญของเรา
ได้ชวนกันออกมาหน้าธานี พร้อมบุตรีสนมนางอย่างมากมาย เมื่อนั้นนายแก้วรอพบยัง เพราะได้จักเรื่องกรอนั้นนักหนา ต้องรอพบ คอยป้องกันจอมาแล้ว มันจะมารบพุ่งกรุงไกล เมื่อสักประเดี๋ยวเมื่อแสนานั้นก็มาพบ ปลางเคารพนายแก้วผู้ยิ่งใหญ่สวัสดีครับนายแก้วสวัสดีครับท่าน ในไม่ช้านี้สมเด็จองค์พระราชาพระองค์เสด็จพระราชดำเนินมาที่นี่พร้อมด้วยเจ้าฟ้า ได้ทราบซึ้ง ในคุณงามความดีของนายแก้วจะได้มาแสดงความสามารถให้เห็นเป็นประจักษ์เวลานี้ชาวบ้านชาวเมืองเทิดทูนยกย่องนายแก้ว อ่าฮะ คนเราก็อย่างว่านะที่ช่วยลงที่ช่วยครั้งนี้ก็ไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรทั้งสิ้นคือผู้ช่วยนี่แหละจะเกิดความภาคภูมิใจหรือเกิดความสบายใจอย่างอื่นไม่ต้องการอะไรมากก็เห็นว่าบ้านเมืองปกติสุขจะเดินทางต่อไปเพราะคนอย่างนายแก้วเนี่ยเป็นคนจรหมอนหมิ่นอ่ะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อน กำลังเสด็จถึงแล้วนะฮะ พวกเราเตรียมเข้าเฝ้า ค่อยมาสมเด็จองค์พระราชาเจ้าฟ้าหญิงด้วย แมว เนี่ยคนเราเรียกว่าไหม เห็นแล้วน้องเออแก้วว่ามึงต้องหนาวไม่เลยต้องไฟไม่ไม้จริง เรียกว่าพระคุ้มครองป้องกัน โอ้โหไหนคนไหนในแก้ว
คนไหนนะในแก้วน่ะ คนไหน
เออไว้ เออคนไหนในแก้วนะเออก็ในจะเออทุรนทุรายเออไอ้ร้อย แรงมันรายการ ทุรนทุราย ข้าพเจ้ามีชื่อว่านายแก้ว
โอ้ยังไม่แก่เกิน ความเข้าใจของลูกยังหนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวเลยนะเสด็จแม่มันเออท่าทางบุคลิกลักษณ์เออหน่วยการไม่เลวเลยนะพี่คะทูลกระหม่อม
นั่นสิ บ้านเกิดเมืองนอนอยู่ที่ไหน มาตุภูมิเดิมอ่ะ เออหม่อมฉันก็เป็นคน เอ่อที่มีถิ่นกำเนิด อยู่ในสถานที่ชนบทแห่งหนึ่ง คือหมู่บ้านเบรุคามต่อมาก็มาอาศัยที่หมู่บ้านประจันตคาม เดี๋ยวก่อน
ถามดูเนี่ยมีครอบครัวหรือยังนะเสด็จพ่อ
เออ เจ้านะมีครอบครัวแล้วยัง ไม่ไม่รู้อะ ว่าว่าไม่จริง เวนไอโชแล้ว เวนไอโช อะไรอะ อะไรซุบซิบอะไรกันอยู่นะฮะ มีครอบครัวแล้วยังตอบคำถามเลยครับพ่อหนุ่ม ผมครับไม่ได้เมียที่ครับไม่ได้ถามคนอื่นครับครับครับแหม เฮ้ยมึงไปได้ผ่อนนะกูให้เบียร์มึง ไปจ้ะไปซื้อนมดักซองบาทในเบียร์เบียร์มึงอะนะอ้าว ไปผ่อนผ่อนเลย ให้มึงให้กูแรงมั่งจ้ะน้องเจ้ากูติดตายเร็วไว้มึงจ้ะ เฮ้ยหยุดแรงว่าผม มีเมียแล้วยังตอบคำถามนะ เออ หม่อมฉันน่ะมีครอบครัวแล้วไม่คุยเป็นลมไหม มือหน้ามือตากับเรานะ
อ๋อแหมมีภรรยาแล้วเหรอฮะ
มีแล้ว
ฉันน่ะ ว่าคนที่เป็นภรรยาของนายแก้วน่ะจะต้องเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดในโลกเลยฮะ ใช่ไหมฮะ
จะโชคดีหรือโชคร้ายสงสัย ยังเป็นปัญหาอยู่ชีวิตคนเรานะฮะได้สรุปกันง่ายๆนั้นไม่ได้นะฮะเพราะว่าชีวิตนี้จะต้องเผชิญหรือจะต้องต่อสู้อีกนานถ้าหากว่าไม่หมด กรรมซะก่อน เพราะการต่อสู้ การที่มีพฤติการอะไรต่างๆนี้ถือว่าเป็นการใช้กรรมกัน
เด็กพ่อแม้ว่าจะมีภรรยามาแล้วแต่เป็นบุคคล ลูกน่ะเกิด มีความยังไงเขาก็ไม่รู้นะเนี่ย
แดงเอาเถอะนะพ่อแก้ว เอ่อสืบทราบว่ายักษ์เนี่ยมันคิดว่ามันจะย้อนรอยถอยหลังมาอีกครั้งหนึ่ง แต่ยังไงก็หม่อมฉันคิดว่าจะขออยู่ รอจนกระทั่งมันมันกลับเป็นมันมันกลับมาเป็นคำรบสอง มันบอกว่ามันจะไปสั่งลูกสาวมัน ให้สวมเสื้อกรอบแล้วจะมาแย่งเอากระบองไฟนี้ให้ได้ บองไฟนี้อยู่ที่ไหนแก้วพะยะค่ะ ก็นี่ไงพะยะค่ะแหมยอดเยี่ยม
ยอดซะจริงๆนะพ่อแก้วเนี่ย
เอาเถอะทางหากว่าครั้งนี้เราจะปกป้องเอาไว้เป็นครั้งที่สองปลอดภัยแล้วก็จะแต่งตั้งให้เจ้าเป็น อุปราชในเมืองนี้ทีเดียวล่ะเป็นพระมหากรุณาธิคุณพะยะค่ะเอาเถอะนะใจมาก พร้อมกันนี้นะต่อแต่นี้ไปก่อน เราในฐานะ ที่เรียกว่าเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนชาวเมืองนี้ขอยินดีต้อนรับคณะของนายแก้วเชิญเข้าไปในพระราชวังแล้วจะมีการที่สันฐาน อย่าให้รู้ราอะไรชีวิตของพวกหม่อมฉันเนี่ยขออยู่อย่างธรรมชาติไม่ชอบความฟุ้งเฟ้อ
อืม นั่นก็ตามอัธยาศัยนั่นนายแก้ว
ลูกหญิงของพ่อคุยกับเขาก่อนลูกนั้นอย่าด่วนกลับ
แก้ว แหมฉันน่ะรู้สึกอิจฉาภรรยาของแล้วสิ
เอ๊ะคนระดับฟ้าหญิงไม่ควรจะอิจฉาคน สามัญธรรมดาเลย
นี่อยากจะทราบว่าในโลกนี้ใครมีความสวยกว่า
นางฟ้าสวยกว่าแต่ถึงยังไงก็ภรรยาของหม่อมฉันน่ะสวยกว่านางฟ้า
ดูที่พูดที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมืองนี้
ฟ้าหญิงเป็นดาวดวงเด่นประจำเมือง แต่ยังไงซะก็ ภรรยาของหม่อมฉันยังสวยกว่าฟ้าหญิง
จี เจ็บใจนะเชียว ลาก่อนนะพ่อเมียสวย
ด่าปากคาคอได้ละเทียม จะโมเหมือนนี่หรอก เรื่องเอิญนาต่างเพิ่นยอกให้ว่าผู้จะนาสิบทิศแล้วแต่มาแปดติดตีสิบเอ็ด แล้วเสือบ้านั่นอ๋อเสือนัดก้าวลึกกันนะคนเรา แต่มันตาซ้อยอยู่เรื่อยมาเลยนี่พอที่ตายพอเนี่ยเลยกับซ้อยกับไม่ไม่ซ้อยกับจินเยอะๆหรอกอะ อะไรเราย่ำลงม่วงไป เมื่อคนเรื่องกันพื้นเอาท่านก็เรานะจะเห็นแก่หลับแก่นอนก็ไม่ได้ จะต้องรออยู่ที่นี่จนกระทั่งว่ายักษ์มันย้อนรอยถอยหลังกลับมาเราจะประมาทไม่ได้นะ โอ้ยเมียเหลือเกินเอาละเมียหัวหิ้งมันนั่นแหละป่านนี้มาหลุมเล่นยับโยงหลุมเล่นอะไรอยู่แถวป่านนี้เจิมยงเรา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 เจ้าคงไม่เคยเห็นเล่น หากน้องเป็นสาวขอนแก่น เรื่องเล่นน้องคงสงสัย แลนใต้ มากกว่าแลนภาคไหนไหน หากน้องมาเที่ยวเมืองใต้แลนมากมายกว่าแลนภาคกลาง ปัตตานี สตูลและยะลา ที่นั่นมีแลนมากกว่าแต่ว่าก็ไม่ค่อยกิน ปากใต้เรานั้นมีแต่แลนหัวปริ้น ถ้าตัวเจ้าได้กิน แซ่บลิ้นกว่าแลนแมงดา แต่แรนแต่ มังแล่ช่อย โอ้ลมที่มันใช่อะนะ ไอ้เหนื่อยมันเกิดมาอุปมามันพี่เสื้อหรือมันพวกมาแรงเนี่ยมันทำให้โลกนี่ช่วยห้ามกันมาน้องกูเรียกคนประมึงอะไร มาโทษกูนี่ แม่มันจะแม่ ไม่ใช่เกิดมาทางเดียวกันนี่ไม่ไม่ใช่เป็นไรกันนี่ พอมันพวกแม่กูดอกนะ แม่ เป็ด ที่ไงหรือที่เปือนต่อหน้าเออเอาโลกเอามันร้องก็ร้องเป็นแล้วกับเพลงหวานเหลือเกินโอกล้วยน้ำว้าหรือนี่ บวชชีคงกินดีกว่าไรๆอย่าช้าเลยรีบปอกกล้วยทันใดหยิบมีดโต้ที่เคยใช้ขวานชิ้นในบางๆแล้วจึงเอาใส่หม้อน้ำที่นั้นหนอเทลงไปพลาง น้ำพึ่งทรายตั้งอยู่ข้างๆเสร็จแล้วครึ่งช่างแล้วจึงตั้งขึ้นบนไฟ ยกเหนียวมาจากบนผามือสั่น ตัวโถนั้นแช่ลงทันที ไม่ทันไรเหนียวก็พองพอดีคว้าสวดหน่วยที่โถนี้เคยนึ่งมาเทเหนียวลงทันใดแล้วยกขึ้นไฟไม่รอช้า กล้วยก็สุกนะจึงยกลงมาไม่นานเกินท่าตัวข้าคงได้กิน ห้านาทีผ่านมานี่เห็นจะได้ คว้าคมใหญ่เห็นท่าจะได้กิน พลางตักเหนียวลงในโคมครึ่งถังแล้วตักกล้วยราดพลางเลื่อนมาตั้งเขาตรงหน้าถ้าไม่หวานพี่ต้องเติมน้ำพึ่งเพิ่มขึ้นโลวา หยิบช้อนเสียดอยู่ข้างฟ้าตักกินดีกว่าแม่เทพธิดากล้วยบวชชี เอาแหละ จะใส่ นี่แต่ว่าเรา หนังเฉยๆแต่เดี๋ยวมึงทำได้นั่งตาบนกับนั่งตาตายผิดสวัสดิ์ก็แล้ว เราถือแต่ว่าเราหนังท่าอยากมันมากนี่ว่าพันนั้น อยากมากมันตีไตโหนุกมาเลยอยู่มันก็อะไรวันนุกหนักอมักได้นั่นวีบอกไงเชียวโอ้ย บักเก่งนี่เป็นสังไดเนอะเป็นบุคคลไม่ได้ควบเลยอืมเรื่องหยังนะที่มาที่พวกเขานี่ เอาหน้าพวกเขาหมูเห่าก็มาสนุกสนานกันเหมือนเส้นเคยหน้าประพวก อ๋อ อ๋อ ข้างเดียวนี่พี่ว่าวสาวก็ดอไตหนอนง่าย ดอกกระแทกแล่นแล้วมองที่วางขา ดอนนั้นยาวหรือสั่นบ่ฮู้สิเป็นโรคหยังใส่ขี้ว่าก็ยังบ่หายใส่ขี้ควายก็บ่มียังสัว ขอถึง เจ็บไปด้วยชีกออกตายไปจริงๆชีกออกใส่ชีกออกตายใส่ชีกออกแล้วจุ่มน้ำจุ่มซะเว้ย ไม่ได้แล้วชีกออกจุ่มน้ำจุ่มอ่ะเคยไว้ตายาย แล้วไงพวกนี้ไม่โดดที่โดดสุดไม่สุดหนังยองลงเลย แกไม่ได้ความกับบักเดียวเออแกได้ความหลักไขว้กำนั้นอืม ไม่ใช่แล้วแกตกแทงแทงลงเจ้ามืออีเปิดอ๋อ แรงนี่ออกนูแรงนูออกนั้นออกก็ออกตามเดี๋ยวก็เจอต่างเพื่อนกับเจ้ามือเสียกันตาหลอนดอกนะ ไปกันเยอะกันเยอะจางไง เออไม่รู้ไปไหนแล้ว มาเออฝึกสมองต้องลองปัญญา เออถ้าคิดพนันเอาเอากันเลยสิ ฮะเราในฐานะที่เราหนังท่าถ้าเรียกว่าอยากมาอะไร เอาขั้นแรกเราประกวด การว่าบทร้อนกันเนี่ย ว่าให้ประโยคหน่อยแต่ว่าได้ความ กินความกว้างกินความไกล เคย มีเหตุผลดีว่ากูมีรางวัลเบี้ยยืมมาบาทกูให้เสือยาเมาเน็ตกูให้พวกรู้นะ เฮ้ยกูนี่แหละสิว่าเอาเงินของมึงเออว่ามัน ว่าก่อนนะเออ แล้วปลุกล่ามุงจริงริมลิงชันเอาจริงกันตั้งมุงแล้วมุงจริง อ๋อ ถามว่านะถามว่านะคือบทดีไม่ต้องว่ามาว่าใจความสั้นๆแต่ว่ากินความกว้าง กว้างหรือปลุกล่ามุงจริงนะเอาจริงกันมุงอังกา ริมลิงชันเอาจริงกันตั้งมุงแล้วก็มุงจริง ไม่ได้ความ เออเอา อ่าทีนี้ของกูกูว่าไอ้มึงต่อครับ อ่าไหนกูว่าไอ้กรรมการต่อไอ้ของกูมึงต่อมาเลยสิ ถ้ามึงต่อไม่โทษกูปรับมึง อ่าไม่ปรับมาเอานุ่มจีนนักซอกเจ้าพอ ไอ้มันลุดกันขามึงต้มกูวันก่อน ต้มเปื่อนบอกว่านุ่มจีนแห้งว่าไม่รู้เอากัดลายหน่อยไหมกูกิน เราปรำตำน้ำแกงกันนะปลาแดงยี่สิบโลเหลือกินว่า อันตำน้ำแกงกินว่าเปล่าหอกเปื่อนสิบน้อย อันพอราดน้ำแกงลงแล้วซับมาจนจอนโลนึงหักเม็ดกินว่า แก่เตียงกันยังไม่เล็กกูกับจิเต้ได้กองน้ำแกงมันมิดมันมิดกลืนก็ไปตั้งอัน ตามใจกินอะไรไม่ว่าลงไปตึงพอไปเตียวติดกันรายอยู่แล้ว ทีหลังมาตึงเอาของหวานมาให้กินอะไรอะไรต้องกับบอหลอดรายหน่อยไม่รู้เอามาเกี่ยวจนว่าขึ้นน้ำลายซองกลางปากก็ไม่เล็ก เอามานะให้ซองให้ซองฉานะเออ ว่าหมดมาเลยสิว่าให้กินใจความกว้าง แล้วนางอ๋อพอกมาตกลงมันโยดปราง มึงต่อสิข้างข้างวังไม่มีทาง สมังสิไม่เท่า มึงแพ้นะเออ นางอ้อพอกมาตกบนยอดปราง นอกกระซัดผ่าเกลือขึ้นไปเคลื่อนนางจับโลกปรางในซ่องพายแล้วนางคอยย้ายลงอ๋อ คุณนึกว่าปรางประสาทไม้ปรางแต่ไกลๆหลกลิงนู่นแหละอ๋อ เนี่ยเล่นเล่นกับโม่เปรตๆไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรับมานี้ก่อน กูตามที่ว่า วันนั้นร้านเคยวันนั้นร้านโลกนี้ไม่ตกร้านจุมโพนั่น ร้านจุมโพเบื่อเบื่อจุมโพยาวันไหนเมื่ออ๋อ แล้วที่ดับมือก็จะ ในโลกนี้นั้น ถ้าหากว่า เราไม่ประจันนั้นเราโยพลือไม่ประจันก็เราใช้ดวงอาทิตย์ไม่ตกต้องใจเกล็ดทองเสียไว้อ้าว มันเข้มก็ผักเดียวเลยกูเลยแหละ ไม่ว่ามาตัวนึงสัตว์ตัวนึงอย่างอ้างสัตว์ตัวนึงอย่างอ้างอะไรเอ่ยอาทิตย์ตัวสามอ้างอาทิตย์ตัวสามอ้างก็คือ ปลาปลาหมึก ปลาหมึกเปลือนนวดมันดอกอาทิตย์ตัวสามอ้างอาทิตย์ต่างสามหัวอ้วเทียมดอกมันดอกไอ้มือ อ๋อ นักนาเปิด มอนไหนได้แต่เรานู่นไม่ได้มอนแต่ไม่ได้จุกที่ไม่ตกมอนโลกอามาโลกอ่อนดอก อ๋อ เลวคำวัน อะไรเอ้ยขึ้นแล้วไม่มีคำว่าลง ขึ้นแล้วไม่ลงคือขึ้นนำว่าขึ้นมาแล้วกินได้แล้วก็เมาเล้นลงมาแต่นู่นแสดงว่าไม่ลงไม่โตขึ้นแล้วไม่ลงปอดซ้อแต่ไหนมือ โอ้ขึ้นไม่ลงเรือ อ่ากับปีนี้ขึ้นสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่เลยก็ไม่พอเลยปีละปีหน้าปอดซ้อสองพันห้าร้อยยี่สิบสามน่ะทำละก็มันต้องขึ้นปอดซ้อสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าขึ้นแล้วขึ้นเปิดไปปักเดียวอ๋อ โคอะไรเอ่ย เตียยังแต่นางอาไม้เนื้อ โคแต่ยังแต่นางอาไม้เนื้อโคพร้อมโคพร้อมเปลือกโคลิเซียมไหนมือ อ๋อไม่ออกกันมั้งเดี๋ยวก่อน ยังไงนั่งไม่เนื้อเปลือกโคลิเซียมอีกนังยังแต่นังเปลือกนะว่าเนื้อไหนอ่ะนางใจอ๋อ